หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะมาแอบป๋าซิวเนาะ ไปซื้อป๋าซิวมาเจ้า แต่จะแอบกับกระทะเนาะ ป๋าซิวนี่ป้าดาวล้างเกลือเรียบร้อยแล้วเจ้า ล้างเอาน้ำดำๆ มันออกเนาะ พริกเจ้า พริก ใส่เยอะก็กั๋วมันเผ็ดเนาะ โอ้ เยอะขนาด แอบป๋าเจ้า บ่ใจ้ป๋าหมกนะ แอบป๋ากับภาคเหนือเจ้า แอบป๋านี่เปิ้นบ่ใส่ผักนะเจ้า นี่เปิ้นฮ้องว่าแอบป๋านะ นี่ใบมะกรูดเจ้า ใบมะกรูดใส่เยอะๆ ตำตะไคร้ใส่สองหัว กระเทียม หอมแดง แล้วก็อันพริก ใจ๊พริกหนุ่มกับพริกแด่ป่นกั๋นเนาะ กะปิ ตำรวมกั๋นเจ้า ซอยหยาบๆ เนาะ เจ้า เอาใส่กระทะเรียบร้อยแล้วเนาะ ป้าดาวบ่เปิดไฟละหลอมนะเจ้า <coughs> ก่ำลังมากดคลิปนี่ มีตะไคร้ พริกหนุ่ม พริกขี้หนูป่นกั๋นเนาะ พริกสด จะใจ๊พริกแห้งก็ได้เจ้า หอมแดง หอมขาว เกลือ ถ้าใผมีรากผักชีก็ตำใส่ แล้วก็มีใบมะกรูดเนาะ แล้วป้าดาวก็เอาขมิ้นเข้าใส่ตวย ก็ตำตวยพริกหั้นเจ้า ตะไคร้ใส่เยอะๆ แต่ถ้ามีใบต๋องเจ้า อยู่บ้านเฮาเนาะ แอบกับใบต๋องเจ้า บ้านเฮาก็ฮ้องว่าห่อหมกนั่นกะหา ตางภาคเหนือเปิ้นจะห่อขายนะ เป๋นแอบ เป๋นแอบนั่นนะ เออ นั่นน่ะ แต่ป้าดาวเอามาแอบกับกระทะเนาะ แอบกับกระทะเจ้า เอาน้ำใส่เหียหมอก พอดี เดี๋ยวน้ำแห้งมันก็สุกอะเจ้า ไปปะใส่ป๋าซิวมานะ โอ้ ใค่อยาก แต่แพงนะเจ้า ในกระทะเนี่ย ประมาณ 400 บาทเจ้าเนี่ย ในกระทะเนี่ย ป๋าน้อยกับป๋าใหญ่ราคาจะพอๆ กั๋นเลยเจ้า เมืองนอก แต่ก็กิ๋นอยู่เจ้า ป้าดาวอยากกิ๋นเนาะ มันๆ นานๆ จะปะครั้งนึ่ง หอมหอมเจ้า ป้าดาวจะได้บ่เอาผักชีผักหยังใส่อี้นะ อันนี้เปิ้นฮ้องแอบป๋าเจ้า บ่ใจ้ว่าใส่ผักแล้วเจ้า แต่ถ้าทำกับตี้ใส่ผักนะมันคนละอย่างกั๋นเนาะ ป้าดาวว่าอู้ไปอู้มาก็คล้ายๆ กั๋นนี่แหละ แต่แอบป๋านี่เปิ้นบ่ใส่ผักปะใด ใส่แต่ใบมะกรูดเนาะ แอบป๋านี่ซอยตะไคร้หยาบๆ เจ้า ใส่เยอะๆ ป้าดาวใส่สองหัวใหญ่เลย เอาน้ำใส่หม้อพอดีเจ้า ก็เดี๋ยวน้ำแห้งป๋าก็สุกละ มานะเจ้า ใผชอบกิ๋นแอบป๋าเจ้า แปงขนาดนะเจ้า โอ้ หอมเจ้า ป๋าแอบนี่จะหอม มันจะหอมป๋าโดยเฉพาะอี้แน่ เพราะว่ามันบ่ได้ใส่ผักอะเจ้า มันจะเป๋นเอกลักษณ์ของเปิ้นอย่างนึ่งเนาะ แอบป๋านี่เนาะ อย่างบ้านเฮามีใบต๋องเจ้า โอ้ เหมาะ ป้าดาวไปหันคนอีสานบางคนเปิ้นทำคลิปเนาะ จาวบ้านเนาะ เปิ้นทำหมกป๋าห่อใบต๋องนั่นนะ โอ้ ป้าดาวยังอยากได้ใบต๋องอี้แน่ เมืองนอกก็มีนะ แต่เฮาต้องสั่งตางเฟซบุ๊กเนาะ ทั้งค่าส่งค่าหยัง ถ้าบ่มีเงินพันนี่บ่ได้กิ๋นนะเจ้า ใบต๋องนะ เปิ้นขายเป๋นกิโลเนาะ กิโล 500-600 กั๋นเจ้า บ่กิ๋นนะเจ้า ใบต๋องไง แอบกับกระทะเนี่ยเจ้า น้ำป๋าจะบ่ไปไหนเนาะ หอมตวยอีก เนี่ยเจ้าแอบคือมันออกแฮมๆหน่อยเหมาะเนี่ยน้ำแห้งนะเจ้า หอมหอม ป้าดาวกับป่าสองข้างละ หอมขนาดเนาะ ซื้อเยอะขนาดเลยวันนี้ เอาแอปหมดเลย เห็ดป่ามันสดเนาะเก็บใส่ซ่าเก็บใส่ซ่าเจ้า <laughs> เอาละเจ้าสุกละเจ้า แอปป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ